M.T.L. ซหพรฮิตาสีทองจันแขวงสวรรณนาเขตงามบูฮานสถานตำนานไดโนเสาร์สวร,รณนาเขตบ้านเฮาเสนมาเที่ยวเดินไย m i s s Into It ได้แก่หมายเลข M.T.L. ซาหแสดงความยิดีนเพิ่มเตรีมสำหรับหมายเลขเซาหาในตอนนี้ เจ้าและลำดับต่อไปขอยเยนเซิร์นทานดอกเตอร์นางพรพันธ์พมวังผู้จัดการทั่วไปบริษัทเอเชียเปซิฟิกคอสเมติกคอร์ปอเรชั่นขึ้นให้เกียรติมอบครั้งนี้ด้วยขอยเยนเซิร์นจอเป็นภาพให้ความสวยงามสำหรับมิสอินทูอิดเนเทอนี่จะได้รับเงินรางวัลพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์รวมมูลค่า12ล้านกีบเจ้าแสดงความยินดีนำเพลมตื่นบอแรกันและสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล มิสคอนฟิเดนซ์บายจิวยองได้แก่ไมเล่เอ็มทีเซาฮาพรทิตาสีทองจันจากแขวงสวรรค์เขตกวดไปส่งรางวาัล<า>ด้วย<า>กันรางวัลเนาะไมแล้วซึ่งต้องขอแสดงความยินดีเนี่ยพรีติมเบอร์แล้วกันเนาะสำหรับมิสคอนฟิเดนซ์ในติอาเนียขอถือเป็นเกียรติเฮียนเซิเร์นทานังโอเงินวุ้งสมบัติเจ้าให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลพิเศษอีกหนึ่งครั้งทางด้านถึงเวทีขอเฮียนเซิร์น ต้องขอเสดงความยินดีน้ำด้วยนาะพคนนะครับรางวัลพิเศษถึง2อรางวัลน้ำกันนังสาวคนใจสายใยสัมพันธ์ได้แก่หมายเลขหมายเลขใดหมายเลข M T L เซาคาพรทิตาสีทองจานจาก ตรวจกันไปอีกแล้วหนึ่งรางวัลเจ้าแสดงคนมิดีน้นำเพลมตีมาล้กกันสำหรับอีกหนึ่งรางวัลพิเศษในตอนนี้ลำดับต่อไปกระเจ้าขออนุญาตที่เป็นเกยียรติเฮียนเซิร์นท่านนางคู่เงินจินทลาสีอาํานวยการสถาบันการเงินจุลภาคที่หับเงินฝากใส่ใยสัมพันธ์ในการมอบฮับในครั้งนี้ขอ,ขอเฮียนเซิร์นขอแสดงคนมิดีน้นำด้วยเนาะตวดไปแล้ว3รางวัลน,น้ำกันสำหรับหมายเลข MTL 25จากแขวงสวนนรรค์เขตเนาะ แสดงกบดีเนะี่ยเพิ่มเติมแล้วกันเจ้ารางวัลพิเศษมิดใจนิยมได้แก่หมายเลขหมายเลขใด M T L M T L เกาหา้าพรทิตาสีทองจันแขวงสวันดิ์คว้าวขวดไปเลยสี่รางวัลน้นองสำหรับในบุอนี้ ของเสียหลายเส้นเดียวกันเนาะดังนั้นมอนี้เฮาแสดงคนไมดีนัเพิ่มเติมสมัครหมายเลข MTL สาเจ้า,า,า,จาซึ่งจะได้ับเงินรางวัล10ล้านกีบพร้อมด้วยสายสะพายสำหรับรางวัลนางสาวดอกจำปาพม่ได้แก่หมายเลข MTL หมายเลขใด MTL สาหาพรทิตาสีทองจันทร์สวรรเคต ว้าวสถรณเขตเขาขวดไปหลายรางวัลเนาะสอรับในคำคืนนี้ซึ่งจะได้หับสุดที่ใสยูเป็นของขวัญพร้อมด้วยมุน่าห่าล้านเกีบสายสะพายแห่งเกียรติยศเจ้าขอเหียนเสริญในการมอบหับในครั้งนี้ วาาาามมาจาาง,นออนงจผูาจา mm ้ hmm. ที่นำเสนอว่าลาว mm hmm. เป็นดินแดนสวรรค์อยู่สันฟ้า mm hmm. วงงามหลสเสน่ห์ของความเป็นลาว mm hmm. จะเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่อ่อนหวานปฏิภาณเลิศเลยและคีย์เวิร์ดของน้องแมน mm hmm. การท่องเที่ยวแบบวัฒนธรรมถ้าพร้อมแล้วเริ่ม โดยในทัศนคติของน้องการท่องเที่ยวแบบวัฒนธรรมคือการที่เราเดินทางไปสถานที่ใดหนึ่งเพื่อหับหู้และสัมผัสกับวัฒนธรรมโบ่าจะเป็นทางด้านศิลปรกรรมสถาปตัตยกรรมภาษาหรือว่าเสื้อสาติและเราจะแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์และพักดันให้ส่งเสริมทางด้านเศรษฐ,ฐกิจสังคมของประเทศลาเฮาให้ก้าวกระโดดยิ่งๆขึ้นไปขอขอบใจว้าว wow. ขอขอบใจเนาะ M T L 65. s a Ha คำถามของหมายเลข M T L s a Ha แมนหมายเลขค่ะคำถามมิยูวาในานามน้องเป็นคนลาวน้องอยากยกยัางขึ้นมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศลาวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศลาวขอทวนคำถาม ในานามน้องเป็นคนลาวน้องอยากยกยันขึ้นมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศลาวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศลาวถ้าพร้อมแล้วขอเสิร์นตอบน้องอยากยกลำวงลาวขึ้นมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ประเทศลาวเพราะน้องคิดว่ามันบอเป็นเพียงแต่การฟ้อนแต่มันคือภาษากายของวัฒนธรรมที่เขาจะสื่อให้คนต่างชาติได้เห็น ผ่านกิริยาที่งดงามอ่อนส้อยและจังหวะที่มีสเสน่ห์และนอกขิดว่ามันยังมีความเป็นวัฒนธร,รรมห่วมเพราะว่าบาว่าเขาจะเป็นโซนซาติใดโซนเผ่าใดเขาก็สามารถเข่าห่วมกิจกรรมนี้ได้และเขายังสามารถสอนให้เศร้าต่งางชาติฟ้อนตามเขาได้ไง่ายๆพอบางทีการที่เศว้าต่งางชาติมาเยี่ยมยามเขานั้นเพิ่อนอาจจะลืมสื่อสถานที่ที่เพิ่์ไปแต่นอ้องเสือว่าเพิ่์จะบ่มีวันลืมความมืดซึกตอนที่ได้ฟอ้อนลำบวงลาวกับคนลาวโดยแท้ขอขอบใจ ขอบใจหลายเนอะ MTL สอหอีกหนึ่งหมายเลขที่จะได้ผ่านเข้าสู่โฮของการซิงมงกุฎได้แก่หมายเลขหมายเลขใดอย่าลืมว่าอีกหนึ่งลายเสื้อที่บบได้ประกาศจะเท่ากับหองอันดับสองเจ้าจะพร้อมแล้วหอมาหวมรุ่นน้ำกัน MTL MTL ใด ได้แก่ MTL 65ห้าพรทิตาสีร้องจานจากสวันน่าเคดและผู้ที่ได้ครับตำแหน่งมิสตริซึมลาวประจำปีส0 2 5ได้แก่หมายเลข MTL MTL 65ห้าพรทิตา ที่ทองจัดสวัสน,น์เคนแสดงความยินดีเนี่เพิ่มติมบริกาศสำหรับหมายเลข M T L ส5หนี่ก็คือ Miss Tourism Laos ประจำปี2,000สหาและหมายเลข M T L 19จะเป็นของอันดับหนึ่ง Miss Tourism Laos สองพันสิบห้า ว้าวต้องบอกว่าเสียงกองเสียตอนนี้คือคืนไหลหลี่เจ้าพอบาตอนนี้รุ่นแล้วก็ได้เห็นสมหน้ากันไปแล้วผู้ที่จะได้ปฏิบัติตําแหน่งในครอบครัวของมิสัวริซึมลาวก็คือ MTL มทาหาแสดงความยินดีนําด้วยและสําหรับรางวัลของผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในเทอรี่ของมิสัวริซึมลาว2ม่ะาหาจะได้รับเกินรางวัลสูงสุดถึง100ล้านกีย สวยงดงามส่งกับตำแหน่งนอกนนนกับมนะิสทริซึมเรา2005ไลน์นี้ก็คือวีนาที่แห่งเฟิร์สฟรอคยังเป็นอาการนนในการดำลงตำแหน่งของมิสทริซึมเรา2005และขอเชิญน,น้องๆเข้ามาถ่ายภาพรวมนอทั้งเจ็ดคนอีกข้างหนึ่ง